โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็กลับมาอยู่กับเกม Limbo อีกแล้วนะครับผม นะ อยู่กับป้าหมดคนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมซะนั้น ทั้งนั้น <laughs> พูดลวนอยู่ละ ครับ ก็จาก part ที่แล้วเราจบมาโดยที่ มาเจอไอ้แมงอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันกำลังกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่เรารู้ว่าเราต้องไปบนนั้นครับ เรายังไม่รู้ว่าทำยังไง นะครับ แล้วแมงนี่มันจะแดกเราหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ อ้าว แต่คือมันกลัวเราใช่ไหม มันหนีเรา แล้ว คือจะทำยังไงวะ ไม่เข้าใจ มาลองดู มันทำยังไงได้ คือโดดเกาะขามันก็ไม่ได้ ทำไงอ่ะ ต้องให้มันพาเราบินขึ้นไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันจริงครับ นะ มี <laughs> ตัวเลือกอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราไปปุ๊บมันจะกลับลงมากินต่อ ทำไงวะ ถ้าเกิดเรารีบไปหามัน มันก็จะรีบบินหนีไป หรือว่าเราต้องย่องไป โอ้โห ดูย่อง ปาโมดย่องโคตรช้า ปาโมด นายสวมจิตวิญญาณนักล่าสิ ช้าช้า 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 ช้าช้าๆ มันไม่รู้ตัว ฮึบ ไม่ได้อ่ะ ทำไงวะ มีใครบอกได้มั่ง ไม่ หรือต้องย่องเนียนกว่านี้ มันทำอะไรอ่ะ มันเป็นยุงใช่ไหม มันดูดเลือดอยู่ใช่ไหม หรือรอให้มันกินจนพุงป่องบินไม่ขึ้น ปาโมด นายจะทำยังไง นายบอกฉันหน่อย ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น เนี่ย ใกล้แล้วเนี่ย แต่ทำไงอ่ะ ฮึบ อาศัยความเร็ว เฮ้ย ได้เว้ย มึงเสร็จกูละ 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 ว้าว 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 กูไม่ปล่อย อุ้ย ขาขาดเลย ขอโทษพี่ยุง อุ้ย อุ้ย ดิน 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 ว้าว อุ้ย ดิน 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 เนี่ย โอ้ ปาโมด นายนี่เป็น ตัวทำลายสมดุลธรรมชาติจริง ดึงขาแมงมุมไม่พอมาดึงขายุงอีก เถื่อน ปาโมดแม่งเป็นเด็กที่เถื่อนมาก อะไรข้างบนนั่นน่ะ เครื่องจักรกำลังทำงานเหรอ อะไรตรงนี้ ปล่อยน้ำอะไรออกมา อุ๊ย อุ๊ย อะไรวะ เฮ้ย ผมขอโทษ ผมไปทำอะไรหรือเปล่า อะไรอะ อะไรอะ อยู่ๆเสียงก็เปลี่ยน เสียงที่เปลี่ยนไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่ครับ ปึ๊บ เปิดประตูใช่ไหม แล้วก็ต้องไป แต่เราไปไม่ทัน เพราะงั้นต้องหาอะไรมาทับไว้ ถูกต้องใช่หรือไม่ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ทำอะไรมันไม่ได้แต่เราปีนนี้ขึ้นได้ แล้วเราจะเอากล่องนั้นไปทำไมวะเอ้ยเราก็มาได้นี่หว่า แล้ว มันมีความสำคัญยังไงวะไม่เข้าใจ นั่นคืออะไร อะไรอีกนี่ อ้าวเข็นไม่ไปเว้ย อ้าวดึงก็ไม่ไป อะไรวะ ไม่เข้าใจครับเดี๋ยวลองไปดูอันนั้นกัน อาจจะต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างที่เราไม่ เข้าใจ หรือต้องไปทำอะไรกับไอ้เครื่องนั่นเหรอ ลองดูลองดูป่าโมดสำรวจสิ เอ้ยกดอะไรอะ อะไรอะ <coughs> คือ อ๋อเดี๋ยวนะ น่าจะใช่เดี๋ยว ผมพอนึกออกแล้ว อาจจะใช่อย่างนี้มันเป็นอะไรที่พูดยาก แต่น่าจะใช่แน่ๆเดี๋ยวนะเราต้องอย่างนี้ก่อน ปั๊บ เราเปิดสวิตช์ รับอันนี้มา ใช่ไหม ใช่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  ปึ๊บแล้วเราก็เข็นไปเข็นไปเข็นไป เข็นไปอันนู้นเข็นไปอันนู้น ปึ๊บ แล้วเราก็ จะไปยังไงให้ทันวะ ไม่ทันว่ะอันนี้ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวไงอะ มันน่าจะมีวิธีบางอย่างครับที่ผมยังนึกไม่ออก เดี๋ยวนะ แต่เราต้องเอาไอ้ลูกกลมๆนี้ต้องมาทำอะไรสักอย่างแน่ๆครับเท่าที่รู้ ปึ๊บ ปีนไม่ได้ติดหัวอีกไอ้โมดเอ้ย ปึ๊บเดี๋ยวนะ เราต้องไปตรงนี้ปึ๊บถูกไหม เปิดมา ปึ๊บเดี๋ยวนะฮึบอ๋อเราต้องเข็นจากด้านนี้หรือเปล่า ปึ๊บทันดิทันสิ ปึ๊บรีบมารีบมารีบมา ไปแล้วเราก็เข็นอันนี้ไปต่อถูกต้องไอ้โมดเอ๋ย นายนี่มันฉลาดซะจริงลงไปไหนวะน่ะ นะเราก็จะได้อีลูกกลมๆเอาไว้ ทำอะไรไม่รู้ <laughs> ดึบปาโมดนายรู้ได้ไงว่าต้องทำอะไรอย่างนี้ มีใครบอกนายมาเหรอ เดี๋ยวนะ เราไปดูทางขวาเลยว่ามีอะไร มีสวิตช์อุ้ยมีอะไรเนี่ย เฟืองขนาดใหญ่ใช่หรือไม่ เราต้องเอากล่องลงมาแน่เลยน่าจะเอาไว้เหยียบขึ้นไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับ ไหน ทำอะไรได้บ้างไหม ใช่ไหม ผมว่าผมพอเดาออกแล้ว <coughs> เราเขียนไปนี่มันไหลกลับมาแน่ๆเพราะงั้นเราต้องใช้ความเร็วครับ โอ้จีเนียสจริงแล้วก็รีบวิ่งเร็ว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  เร็วปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็นี่รีบดึงออกมา ใช่ อันนี้ถูกต้องแล้ว ใช่ไหม แล้วเราก็ไปเข็นกล่องลงมาครับ ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอน เรียบร้อยเราก็ได้กล่องมาใช้งาน1 EA เย่ โอ้แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะ เราจะไม่มีทางพลาดแบบ part ที่แล้วอีกแล้ว ใช่ไหมปาโมดไปแล้ว ปึ๊บแล้วเราก็ขึ้นตรงนี้ครับ ใช่ไหมใช่สิ แกร็บ โอ้ เริ่มทำงานครับ ต้องเอากล่องไปด้วยปะวะ ไม่รู้ว่าเอาไปเผื่อไว้ก่อนอาจจะต้องได้ใช้งาน ปึ๊บปึ๊บไป ไปด้วย โอเคกล่องอาจจะไม่ได้ใช้เหรอ เราต้องโดดขึ้นตรงนั้นใช่ไหม ข้างล่างไม่น่าจะลงได้ จะโดดถึงไหมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพร้อมโอเคได้ถึง และอันนี้กล่องอันนี้น่าจะ ให้เราปีนขึ้นเหรอง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออันนี้ มันขึ้นสิฟ้าหมดจะยึกยึกยึกยักทำไม ไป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 ตึ๊บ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  อ๋อปาโมดนักไต่ราว เดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ไม่มีอะไรไม่มีความสำคัญมั้ง เอ๊ะตรงนี้มัน เอ้ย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  อ๋อ รู้และกล่องมีความสำคัญอย่างไร มั่นใจครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ตามแล้วเราผลักกล่องมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้นี่หว่าใช่ปะกรึบอย่างนี้ปุ๊บเราก็ลงมาพร้อมกล่องเลย หรือกล่องจะทับกูตาย เอ้ยไม่ตายเว้ย เยี่ยมมากแล้วปาโมดก็เอามา จีเนียส โอเคทับไว้ เยี่ยมแล้วเราก็ไปโอเค โอ้ อ้าว ไม่พอเหรอ อ้าว ไม่พออ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ผมรู้แล้ว แม่งต้องเอากล่องมา2อัน ชัดเลยชัดเลย แสดงว่า ตอนแรกที่เราคิดจะเอากล่องอันแรกมาเราคิดถูกครับ แม่งอะไรวะเดินยาว กลับไปเอากล่องที่เราเฝ้าหา เอากล่องนั้นคืนมา เดี๋ยวติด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  ไป เดี๋ยวอย่าพึ่ง ห่วย เดี๋ยวนะ อึบ โอ้ยติดเว้ยเข็นจากด้านนี้ก็ได้ <laughs> อะไรวะ ไอ้โมดเอ้ยไอ้โมด เขียนไป เขียนขึ้นไปอย่าล่วงลงมานะเขียนไป ติดไปแล้ว แล้วไปด้วยดิไปด้วยไปด้วย รอด้วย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 กันปึ๊บ เราก็ไปทางนี้เนี่ยดีแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยปึ๊บ โอ้อันนี้ easy ครับไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยเนาะปากดีต่างหาก เรียบร้อยอันนี้ easy แน่นอนขึ้นสิ อันนี้ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้ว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 ยอ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมว่า ไอ้พื้นข้างล่างน่าจะเหยียบไม่ได้ไฟน่าจะช็อตเพราะงั้น เราต้องรีบเปิด ปึ๊บแล้วก็รีบไปโดดเก็บมาไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวนะ เพิ่มแรงสปรินต์ฟึบ ยาวไปปะหมดต้องทันนายต้องทันนายต้องสู้เขานายต้องสู้เขา โอ้ โอ้ เราขอโทษสงสัยจะไม่ใช่ ทำยังไงวะเดี๋ยวนะ มันต้องมีวิธีครับ มันต้องมีวิธีมันต้องมีวิธี ฮึบ หรือเราแกว่งตั้งแต่ตรงนี้ได้ ผมว่ามันไม่น่าได้ เฮ้ยหรือว่า เราแกว่งเชือกไว้ก่อนได้ปะแกว่งโซ่ไว้ เฮ้ยน่าจะเป็นความคิดที่ใช้ได้ อาจจะเป็นความคิดที่ใช้ได้อาจจะเป็นความคิดที่ใช้ได้ฮึบไม่ทันไม่ทันแกว่งกลับมาแกว่งกลับมา แกว่งกลับมาเฮ้ยถูกต้องโอ้อย่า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 เสียวตูดเสียวตูด อ๋อถูกต้องอันนี้ถูกต้องดีงามตามพิมพ์นิยม รอดแล้วเย่ ลงข้างล่างใช่หรือไม่ ไป อะไรน่ะ มีเฟืองอีกแล้ว ทำอะไรกับมัน โอ้เข็นไปได้เว้ย โอ้เข้าล็อกทำอะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวมันหมุนอยู่ปะ เฮ้ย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 แปลกๆแล้ว นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมันหมุนน่ะมันเลือกมันขยับอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่เรายืนบนนี้ไม่ได้แล้วมันกลับด้านกันแล้ว อะไรวะ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ความรู้สึกเหมือนเป็นเครื่องจักรขนาดยักษ์นะเฮ้ยอ้าว แดะ ดึงได้ซะงั้นก็ไม่บอก เริ่มนึกออกแล้ว เราน่าจะดึงมันมาแล้วก็ จะได้ไปต่อนะเท่าที่นึกออกนะ หรือไม่ก็เราก็รอให้มันเปิดปุ๊บแล้วก็เราก็วิ่งผ่านไปครับเท่าที่เห็นนะเมื่อกี้ ไม่น่าจะผิดพลาด ใช่ไหม ใช่ไหมมันน่าจะเปิดออกมาใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง แล้วเราก็รีบไป น่าจะขึ้นเฟืองนี้ไปครับ ใช่ปะ โอ้โหยืนดีๆยืนดีๆ ไปทางไหนวะน่าจะทางซ้าย น่าจะทางซ้ายฮึบไป ทำอะไรกันตรงนี้กด อ๋อกดแล้วเปิดตรงนั้นแล้วโอ้โหจะไปยังไงวะน่ะ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี้มีแน่นอนมี อะไรอ่ะ มีกล่อง อ๋อ กล่องเป็นเหล็กหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กครับสัญลักษณ์มัน เราปิดมันปุ๊บ อ๋อเราก็เขียนมันได้ น่า ถูกต้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิ โอ้เดี๋ยวนะ อ๋อถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บมันจะนั่นไม่ได้เลยครับ เพราะงั้นเราต้อง รีบไป เดี๋ยวนะ น่าจะตั้งไว้ตรงนี้ปุ๊บเราก็รีบไปเปิดสวิตช์ให้มันดูด ดัง กึกแถวๆนี้ โอเคน่าจะถูกนะครับเท่าที่ผมนึกออกขึ้นสิปราโมท เราเปิดปุ๊บปราโมทรีบโดดลงมา แล้วก็รีบเกาะบันไดถูกต้องไปเร็วไปเร็วหมด easy easy boy เฮ้ย อันนั้นไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัยแล้ว อันนี้ลากมาก่อนเลยไม่รู้ว่าทำอะไรแต่น่าจะขึ้นเชือกใช่ไหม ทำอะไรวะ เฮ้ยมันหมุนอีกแล้วอ่ะชิบหายละชิบหายละ ไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางไหน เนี่ยมันอยู่ คือมันคืออะไรตรงนี้ไม่เข้าใจครับมัน น่าจะไปทางซ้ายนะครับแต่ว่ารอให้มันเขาเรียกอะไรนะ โว้โว้โว้หัวจะโดนหัวจะโดน รอให้มันเหยียบได้ก่อนนั่นละอ้าว อ๋ออันนี้เป็นไฟฟ้า โอ้โห รู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้วรู้เลยรู้เลยรู้แล้วและรู้เลย พอเปิดปุ๊บเอาละเราขึ้นสิขึ้น เรารีบขึ้นมาก่อนเลย แล้วเราก็รอครับ เราต้องเหยียบบนกล่องไป โอ้โห เป็นกิจกรรมที่ Exclusive มากนะครับตอนนี้มา นี่เรามาทำอะไรกันนี่ บุกป่าฝ่าดงผจญภัยอะไรกันในโรงงานนี่มันโรงงานหรือเปล่าวะ มันยังกับแบบเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์หรืออะไรสักอย่างเลยขนาดใหญ่ ปึ๊บลงมาแล้วลงมาแล้วเราก็ไปตามกล่อง โอ้ จะทันเหรอนะ ทันเหรอนะ เอาวะฮึบโอ้ทันเว้ย ฮู้ ฮู้ ยังหมุนอยู่ปะวะ ยังไม่หมุนแล้ว โอเค โอ้ยรอดมาได้ไงวะเนี่ยอุตส่าห์จะไปเจออีกเครื่องหมูบาชอน่าจะไปทางซ้ายฮึบ สไลด์ลงดีๆช้าๆ easy ดีมากปราโมดโอ้โหนี่กลับหัวกลับหางมากเลย part นี้ ข้างล่างนั้นเราเห็นนะว่าเป็นหิน เรารู้สึกว่ามันจะต้องหมุนและทับกูตายแน่นอนครับณ moment นี้แล้ว เดี๋ยวนะเราต้องคำนวณก่อน <laughs> โอเคเราหมุนปุ๊บไอ้กล่องนี้น่าจะตกลงมาแล้วหินก็น่าจะลงน่าจะไหลมาทับเราเหมือนกันเพราะงั้นเราต้องรีบครับ ใช่ไหม ต้องรีบก่อนต้องรีบก่อนปึ๊บรีบไปสิรีบไป รีบไปรีบไป เอ้า โมดเอ้ยมึงโดนแค่นี้มึงก็ตายเหรอโมด โอ้โห โอเคยังเริ่มตรงนี้ครับ มา part นี้นี่เรามาอยู่ในอะไรไม่รู้ กลิ้งไปกลิ้งมาวนไปวนมา โอเค ลงมาปุ๊บเราก็รีบไป อันนี้น่าจะต้องเอามาด้วย ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง แต่รู้ว่าต้องเอามาด้วย อาจจะต้อง ไว้บนนี้เหรอ ลงไปเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ชิต ยังไงวะอันนี้ยังไงวะ เสียงนี่แบบ เต็มหูฟังเลย มา เร็วปาโมดนายต้องรอดนายต้องรอด นายต้องรอดแล้ว เรารู้นายทำได้ ปาโมดเรารู้นายทำได้ไปเร็วไปเร็วรีบเข็นไปรีบเข็นไป รีบเข็นไปปาโมดเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหินมาเดี๋ยวหินมา เราต้องรีบไปก่อนเราต้องรีบไปก่อนฮึบโดดขึ้น ฮึบทันไหมน่าถูกต้อง เรียบร้อย รอดยังวะเฮ้ยผีเสื้อ เย่รอดแล้วครับ อ๋อไม่ยากเกินไป ตัวผีเสื้อ น่าจะต้องตามผีเสื้อไปครับ ฮึบโดยการเหยียบเฟืองนี้ไป ไปไหนวะน่ะ ไปไหนวะเฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วเว้ย เย้ เฮ้ยใครอะ ใครอีกอ่ะ จะฆ่าเราปะวะใครวะ อุ้ยเชี่ยหนอนมาจากไหนเนี่ย what the fuck หนอน เหี้ยอีกแล้ว ถ้าเอาไงวะเนี่ยกับหนอนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮึบฮึบมันต้องมีแสงดิมันต้องมีแสง แสงอยู่ตรงไหน แสงอยู่ตรงไหนน่าจะมาอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ปะวะ นี่ไงแสงใช่ไหม ถูกต้อง กลับไปหาเด็กสาวเมื่อกี้ น่าจะเป็นผู้หญิงนะเจ้าที่ผมเห็น ฮึบไป ไปคราวนี้หนอนไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเดี๋ยวอ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวแล้วเด็กสาวหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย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  กี้อะไรอ่ะภาพหลอนเหรอ เฮ้ยงงอันนี้อึ้งเลยจริงอึ้งจริงๆครับ โอ้ คือหนอนแดกหัวปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปเดี๋ยวนะเราต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ ไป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 ทันแล้วโอเค โอ้อันนี้ยิ่งยากแล้วใหญ่ เราน่าจะต้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอจับจังหวะดีๆก่อนครับ เฮ้ยเด ยืดติดเลยอะ โอ้ไม่ง่ายเลยอันนี้ไม่ง่ายเลยอีกแล้ว อันนี้ไม่ถึงไม่ทัน อย่าเพิ่งขึ้น อึ๊บไปขึ้นขึ้นสิขึ้นสิไปแล้วรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปน่าจะถูกต้องน่าจะถูกต้อง ฮึบกล่องมากล่องมากล่องมาอย่าขวางสิกล่องเฮ้ยนี่ไงงับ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 อยู่นี่แล้วงับงับอยู่นี่แล้ว งับงับช่วยเราได้งับงับแดกไปเย้โอ้ โอ้ โอ้แต่ผมสงสัยเมื่อกี้มันจริงนะแบบ คือเราเห็นภาพหลอนใช่ไหม คือตอนแรกเราเห็นเป็นผู้หญิง นั่งแบบ นั่งเล่นหญ้าอยู่มั้งใช่ไหม เดี๋ยวโดดไปทางนี้ชัวร์ๆปึ๊บขึ้นมา แล้วอยู่ดีๆ เราก็กลายเป็นภาพ อะไรนะพอหนอนเกาะหัวเราปุ๊บเราวิ่งกลับไปพอกลับมาอ้าว กลายเป็นว่าเราอยู่ในโรงงานเหมือนเดิมครับงงเหมือนกัน กึ๊บ อันนี้ทำอะไรวะ อ๋อหยุด อ๋อหมุนกลับ ตรงนั้นเป็น achievement ครับน่าจะ หาวิธีเก็บยังไงดีวะเนี่ย อันนี้เกาะนี้ก่อนอึ๊บ แล้วไปเกาะบันได ฮึบ เมื่อไหร่จะได้ออกจากโรงงานนี่วะ โอ้ ยังไงล่ะนี่ ไม่ทันนะน่ะ ฮึบไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้ขาหักตายหาด้วย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วผมเดาออกแล้ว ฮึบพอนี่ปุ๊บ เราก็รีบมันไม่ถึงว่ะเอาใหม่ นึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว ฮึบไปถูกต้อง ถูกต้องแล้วอันนี้เออใช่ใช่ใช่แล้วปราโมทกระโดดเกาะอันนี้ขึ้นมารอดครับรอด แต่เมื่อกี้เห็น achievement อะเราจะไปเก็บตรงนั้นยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายนะน่ะตายนะน่ะปราโมท พลาด achievement อันนั้นอีกแล้วอะทำไงวะ เราไปตามร่องนี้ไม่ได้ครับไม่เป็นไรไปต่อก่อนแล้วกัน โอเคครับผม หลังจากผ่านไอ้ วงล้อเขาเรียกอะไรนะ อีฟันเฟืองอีอะไรเมื่อกี้มาได้นะหมุนๆเนี่ย นะแล้วก็ มาอยู่ตรงนี้เราจบ part กันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคมันก็เริ่มมีเหมือนเนื้อเรื่องหรืออะไรแปลกๆมาแล้วครับ ผมรู้สึกว่านั่นไอภาพที่เราเห็นนั้นน่าจะเป็นภาพหลอนสักอย่างอะ อาจจะเป็น คนที่เราตามหาคนที่เรามาหาหรือเปล่าตามหาแบบ เรากำลังตามหาคนนี้อยู่หรือเปล่าเราก็เลยเห็นภาพหลอนนะฮะใช่ไหม เออว่ะต้องลองดูครับว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงแต่เริ่มมีมาเรื่อยๆแล้ว โอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับผมเราเจอกันใหม่ part หน้านะครับป๋าโมดจะเป็นยังไงจะเจอเด็กสาวคนนั้นหรือไม่ และจะเจอหนอน แดกหัวแล้วฟันเฟืองปั่นหมูบาช่ออีกหรือไม่เฮ้ยเอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยปราโมดมึงตายหลายอย่างมาก เป็นกำลังใจให้ปราโมดด้วยครับไปเราเจอกันครับผม yeah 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 bitch yeah yeah โอเค บ๊ายบายครับ ปิ้ว F บายจ้า